ลูก ปลามันขาฝน
ฝนสิตกอีกแล้ว
ฝนสิตกแล้วปลามันเกี่ยวกันเห็นบ่ลูก
จ้ะ
ตรงกลางเป็นวนเป็นวน
ทุกคน
อืม
มาเบิ่ง อ่าแม่ใหญ่ เอ่อ ตกอิหยังเอิ้นว่าหยังก่อนแม่ใหญ่อยู่ซื่อก็ลืม <laughs> อยู่ซื่อยกสะดุ้ง เออบ่แม่น กำลังสิแบบว่า ตกปลาว่าซั้นยกสะดุ้ง
เอ้ยมันเป็นสีแม่มีหยังคันสิตรวจตรวจไปเห็นแต่กับไข่เนาะ
นี่ กำลังสิว่ามาตกปลา
มันเลยย่ำปลาลง
ยกสะดุ้งเด้อจ้า
ปลาก็จะอ่อนน้ำซื่อๆเดี๋ยวนี้ น้ำปลาลงกับก็ได้เก็บอยู่
มื้อนี้ได้ไปแม่ใหญ่
เออ
มื้อนี้ได้ไป
ได้จักถ้วยละให้แม่อีฝนอีลาดเอาไปเมียกิน
อืม
เอาขั้วมาลาไว้หน้า
นี่ทุกคน
เลี้ยงหน่อยบักขาวหน่อยนี่ละ
ได้ปลาเข็งน้อยปลาขาวน้อยว่าซั้น นี่ ท่าเบิ่งท่าเบิ่งตอนยกเด้อ น้ำหลายหลาย มีกบบ่แม่ใหญ่ นี่นี่ทุกคน ยกละ แท้แท้แท้ม บ่มีหยัง
เอ้
<laughs> ไม่มีอะไร
ยก็ยกเป็นสีอาลูก หลายทำมาเบิ่งเป็นเป็นเป็นไปไหนก็ถึงว่า
ได้ออกกำลังกายไปนำนี่
เออ มันก็เงี้ย
เป็นการออกกำลังกายที่ดีก็คือการยกสะดุ้ง ยกสะดุ้งเด้อทุกคน นี่บรรยากาศ ฝนกำลังสิตกมาอีกแล้วตกดีดีตกซุมื้อเลยช่วงนี้ ให้แม่ใหญ่ให้แม่ใหญ่เลายกสะดุ้งเดี๋ยวเป้ไปส่งน้ำหอมต่อแล้วเด้อทุกคนเด้อ
ลูกหมาเงี้ย
ไปแล้วแม่ใหญ่
อืม
ไปส่งน้ำหอมต่อก่อนเด้อทุกคนนี่กะ อ่า กำลังแพ็คน้ำหอมส่งกับแอดมินอยู่เด้อจ้าเด้อ กลิ่นนี่เป็นกลิ่นมาใหม่กลิ่นมอสหนึ่งหนึ่งเก้านะคะมอสหนึ่งหนึ่งเก้า ขวดนี่หกสิบมิลลิลิตรนะคะทุกคนหกร้อยสามสิบบาทอันเนี้ยขวดใหญ่ ขวดใหญ่มากนะคะ ก็สิบอกว่าความหอมนี่ก็สิเป็นว่าผู้ชายอบอุ่น นุ่มนวล เหมาะสำหรับผู้ชายที่บ่มัก อ่า กลิ่นฉุน คือน้ำหอมอะ แล้วแต่คนชอบนะคะ แต่ว่าอันนี้มันสิบ่แม่นกลิ่นฉุน สิเป็นกลิ่นแบบนุ่มนวลอบอุ่นละมุนเซ็กซี่ เป็นผู้ชายเซ็กซี่ดูแพงดูหรู เป็นผู้ชายแบบดูมีคลาสอะไรอย่างนี้นะคะ คุณได้ภาษาอังกฤษ โอ้ บอกภาษาอังกฤษคุณดิ ก็เป็นผู้ชายดูเท่ดูอบอุ่นมีคลาสนิดนึง <laughs> เออ นี่เด้อทุกคนหอม สีอ่ากลิ่นมอสหนึ่งหนึ่งเก้านะคะ ผู้ใดจะเอาบอกว่าเอาขวดหนึ่งแล้วก็บอกชื่อน้ำหอมนะจ๊ะเนาะ เพราะน้ำหอมน้องปูเป้จะมีหลายกลิ่น แต่ว่ากลิ่นนี้ผู้ใดอยากได้ก็ทักแชทแล้วก็บอกว่ารับกลิ่นมอสหนึ่ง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 เก้านะคะ หกร้อยสามสิบบาท เดี๋ยวไปส่งน้ำหอมต่อก่อนทุกคนนี่ก็สิอยู่ในบ้านนะจ๊ะเนาะ แพ็คของก่อนเด้อ บ๊ายบาย ราคาหลักร้อยแต่หอมหลักหมื่น คุณจะเลือกอะไร ต้องเลือกน้ำหอมปูเป้สิคะ <laughs> ไปแล้วทุกคน